โอ้สระลูกนี้ยังไม่หมดอีก โอ้ อากาศร้อน ใกล้จะเมษาแล้วครับ โอ้ ยืดสุดเลย แม่นาดินนี่โคตรลึกเลย โอ้ ร้อนจนแทบไม่อยากลงจากรถเลยครับพี่น้องเอ้ย เอาสวัสดีนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องรถดั้มซิ่งดินด่วน ไม่ลงก็ต้องลงแล้วครับ บุกแดดลุยฝนตากลมตากแดดอีกแล้ว เฮ้ย ยังพอมีแรงอยู่ ถ้าหมดแรงก็คงจะไม่ได้รับชมคลิปแล้วแหละ <laughs> วันนี้อยู่กับทีมงานทรัพย์สกุลนาครับเซียนหนุ่ม กับเจ้ามาร์คทรี นะ ขออยู่มุมนี้แล้วกันนะครับเพราะว่ามุมนู้นเม มัน มองไม่เห็นรถแมคโคร จวดหน่อยจวดหน่อยลูกแปะ นี่ขุดสระสวยอยู่ครับนี่ ฝั่งนู้นเป็นบ่อตะตุงนะ ไม่รู้หมดหรือยังครับฝั่งนู้น ต้นยางก็เริ่มออกใบแล้ว ฝนตกมาออกเลย โอ้ กระเดาแล้วกระเดากระเดา กระเดาแปลว่าร้อน ไป โอ้ยดินสวย ขายดี วิ่งกี่คันเนาะนี่โอ้ดูตรงนี้เขาไถ ปลูกอะไร ลำไยหรือเปล่าเนี่ย มามา โอ้ดูไอแดดแบบมันแบบอือหือ มันแบบ แดดลงพื้นแล้วมันก็สะท้อนขึ้นบนเนี่ย มา โอ้โห จะไหวไหมนี่ผม โอ้ไฟฟ้าเต็มนะคันนี้ ตอนนี้เขาแบ่งเป็นสองทีมแล้ว ทีมงานนี้ อีกทีมหนึ่งก็นู่นย้ายไป แถวแถวฟาร์มหมูที่เสียตินทำงานนะบ้านโคกใหญ่ฝั่งนู่นแหละ คราวนี้คราวนี้ตั้งปั๊มแบบไปเรื่อยๆครับไม่ได้แบบ จวดจ้าดเร็วอะไร นะครับ ดึงไปเรื่อยๆครับ น่าจะลุยงานใหญ่ จบแล้วนะครับ งานสามไร่สามเมตร โอ้กระเดาจะหนับแล้ว คนขับหกล้อสบาย นะครับอยู่แต่ในห้องแอร์เลยครับ คนขับแมคโครก็สบายเหมือนกันครับ แอร์เหมือนกันนี่ถ้าไม่มีแอร์เนี่ย ลำบากเลยนะ หงุดหงิดง่ายด้วย <laughs> อากาศร้อนแบบนี้ โอ้ ไม่มีคู่แข่งเลยครับ ทีมงานน้ำกรีนนี่ไม่รู้ย้ายไปทางไหนครับย้ายแบบโอ้โหวันเว้นวันเลยครับย้าย ย้ายจนตามไม่ทันเลยครับ ตามหายังไม่เจอเลยเนี่ย โอ้ ไป แม่โทรศัพท์ร้อนเลยครับพี่น้อง ได้ยินแต่เสียงมา อันนี้เขาก็ชักร่องเตรียมปลูกมันครับ น่าจะเป็นแมมมอส ว้าไงกรุ๊บเลย น่าจะอยู่กับทีมงานเสี่ยหนุ่มยาวๆเลยครับ ไปดูงานแถวด่านเกวียนมาก็น่าไปวิ่งอยู่นะ วันหนึ่งสิบเอ็ดสิบสองเที่ยวเที่ยวละสองร้อยเก้าสิบ ก็น่าไปวิ่งอยู่นะ น้ำมันก็ตีไปเลยพันห้า ก็น่าจะเหลือนะวันละพันกว่าบาท แบ่งเป็นสองทีมแบบนี้เท่าแก่ก็เหนื่อยเหมือนกันนะ วิ่งซ้ายวิ่งขวาครับ วิ่งส่งน้ำมันเหนื่อยเหมือนกัน อ่าเจ้าร็อกกี้รถไฟวิ่งอยู่นี่ เมษาก็น่าจะได้วิ่งทั้งเดือนแหละเมษาช่วงเมษา นะครับน่าจะยังไม่ได้ไปโคราชง่าย น่าจะเก็บงานอยู่โซนนี้ก่อนนะครับ ฝนจริงๆค่อยไปโคราช ขับนิ่มนวล ไปเรื่อยๆครับ อย่าง รุ่นนี้นี่งานห้าหกสิบเที่ยวก็ย้ายไปทำได้ครับ อ่าไม่เปลือง ถ้าเป็นสองร้อยจะย้ายไปทำไม่ได้แล้ว มันดีตรงนี้แหละพวกรอยยี่ครับ งานห้าหกสิบเที่ยวย้ายไปทำก็งอกอีกนะครับ ถ้ารถใหญ่ย้าย ย้ายลำบาก แล้วงานก็หมดไว มาเดี๋ยวปิดท้ายกับเจ้าร็อก ขายนะเจ้าร็อกคันนี้ มาถาม เอ่อเจ้าของเองนะครับ เจ้าของไม่รู้เปิดเท่าไหร่ จะหลับแล้วเด้อ <laughs> เอ้ย ค่าตักน่าจะ เก้าสิบบาท ไม่แปดสิบก็เก้าสิบนี่แหละนะ หรืออาจจะร้อยก็ได้โซนนี้ รุ่นนี้ก็ตักทั้งวันก็น่าจะ สองพันห้าร้อย ครับ เอแหละหลายคนที่หันไปเล่นแมคโครครับมาตอนแรกมีรถดัม เห็นรายรับแมคโครก็โอ้อยากได้นะ จัดเลยครับ ก็ไต่เต้าไปทีละเล็กทีละน้อยนะครับอย่าไปก้าวกระโดดนะครับอาชีพนี้ ไปทีละเล็กทีละน้อยก้าวกระโดดไปเดี๋ยวเจ็บหนัก วิ่งกันสี่คันนะครับพอดีเลย แมคโครรอนิดหน่อย น่าจะได้นะโซนนี้วันละยี่สิบเที่ยวครับ สี่คันก็แปดสิบเที่ยว อยู่ได้ครับ ไป เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ บ๊ายบายครับผม เดี๋ยวไปหาพี่ภาคหน่อยครับไม่ได้เจอกันนานเลย